นี่ครับ
เขาเติมอากาศได้ดีกว่าเรา
ตั้งแต่ต้านลมเมื่อวานวันนี้ กลัวครับหายหมด เหลือแต่ผู้แข็งแกร่งเท่านั้น
วันนี้จ้างโปรยุโรปมาลากนะครับ
นี่ ใคร
นี่ไงดูหมวกแดงอะครับ
เออ
โปรยุโรปดูใส่เสื้อว่ะ
<laughs> วันนี้เอารถอะไรมา
เสือภูเขาเดี๋ยวร้องเดี๋ยวร้องเดี๋ยวร้อง
โย หลายเลย <laughs>
โปรยุโรป
โอ้ยุโรปนี่ น้ำตาลต่ำหมอ
กินน้ำปั่นไป
ไม่รู้แล้วหน้าป้ายคลินิกเขาเขียนเมียเขาเขียนว่าอะไรนะเดี๋ยวหน้าป้ายคลินิกเขาเขียนว่าอะไร
หมอ อะไรนะ หมอจิตเวช
ครับ
เมียด่ามาหาหนูเนี่ย
ผมยังดำครับ
หมอจิตเวช
หมอจิตเวช หมอบำบัด
หมอแก้หื่นใช่ไหม
ฮะ
หมอบำบัดโรคแก้หื่น
นี่ตัวกลางแล้วนี่
เสื้อเจสวย
อยู่นอกร้านเก่งนัก
เสื้อเจกีตาร์ไหม
ว้า
หมอใส่ไหมสีเยอะๆเงี้ย
CSP มันเป็นเสื้อแพง
ไม่ชอบสีเยอะ
นี่หมอกายภาพครับก่อนออกไป
แพงมาก
อ๋อเป็นเสื้อยี่ห้อเสื้อเหรอ
ยี่ห้อเสื้อครับ
แพง
แพง
โอ้วันนี้ผู้กล้าเยอะอยู่นี่
ชอบคุมโทน
เย่
ยิ่งสีเยอะ <laughs> มันตัดยาก เฮ้ยแล้วมันเวลามัน
มันพิมพ์เอา
พิมพ์เอาเนาะเหมือนในเสื้อลายพิมพ์ลาย
ครับ
เรายังขาดหมอกระดูกเด้อไปเชิญมา สำคัญนะหมอกระดูกนะ เผื่อเขาจะขันน็อตต่อให้เลยตอนล้ม
หมอกระดามเลยนะ
<laughs> ไป เอาพี่ไก่น้ำเลยพี่ไก่รู้เส้นทางอ่ะ
ผมถ่ายด้วยอ่ะผมถ่ายด้วยอ่ะ
มีแต่หมอกันหน่วย
ว้า
ครับ
ยูทูบเบอร์ เย้
ครับวันนี้เราจะไปไหนครับ
ไปกินกาแฟเมืองลิงครับลงสี
วันนี้ลงสี ไปครับไป
ไป
เอาเราปิดไง
อุ้ยหนาวอ่ะ
เดี๋ยวก็ร้อนแล้ว
เอ็ดดูเขาโชว์ดิ
โอ้สอ โอ้ วันนี้ลมไม่แรง มากเท่าไหร่ครับ อากาศกำลังเย็นสบาย 20 องศา ขี่ตรงๆก่อน ชมหน้ากลุ่มนำครับวันนี้
ครับ
เดี๋ยวอย่าพึ่ง
ไหนดูคนร้าย
นี่ครับชมหน้ากลุ่มนำ
เฮ้ยไอ้นี่ยังในเฮกรด้วยดิ
นี่สวัสดีครับ
ครับ
ชมหน้ากลุ่มนำครับ ขบวนใหญ่ยังมาไม่ถึงนะครับนี่
ไล่คนเดียวเลย
นี่โปรแม็กมาแล้วครับ
นอนรอเลยอ่ะมาเร็วจนต้องนอนรอ ทำไมไม่มาแต่เมื่อวาน
เฮ้ยแล้วถ่ายจักรยานเสร็จแล้วมาถ่ายคนเด้อเอาคนยืนแล้วคนยืนอ้อมมาถ่ายคนต่อนะ ดูเรา
โอ้กูลำบากเถอะวะกูเอ้ย มันต้องมีรถเข็นน่ะเข็นเรา
ไอ้รถงี้หรอ ถ่ายคนด้วยครับก็อ้อมมาถ่ายคนดิ
เดี๋ยวขากลับก่อน โอ้ยลำบากลำบนเถอะกูเนาะเราต้องมีหลายช่อง นะพาโนรามา
เนี่ยผมมีนะคนยืนตรงนี้แล้วก็ถ่ายจากนี้ไป
ทีมนี้ ปั่นลอกกินแต่กาแฟครับ
เข้าไปจอดได้อะ
นี
กินไหมกินไหม
่
ใช่ลูกเสือ
อะไรกินไหม
แต่เงียบ
ผมเอาไปแล้วก้อนหนึ่ง
ไอ้เขาบอกเงียบเลย
นี่
แต่เขาบอกมีแต่ของกินเนี่ยส่วนมาก
พวกต้นไม้เยอะเลย
ไม่แต่มีต้นไม้กับของกินอ่ะของใช้ไม่ค่อยมีใช่ไหม
ไม่ค่อยมีหรอก
มีแต่ของกินกับของต้นไม้ เห็นเพื่อนมันไปซื้อต้นสนสับต้นใหญ่ๆเลยต้น
เนี่ยไอ้ต้นขนไก่ทองอ่ะ แปลกดีนะคน
ต้นอะไรนะ
ขนไก่ทอง
ของผมเกินไง
เกินนะเกิน
ปรุงแอร์ดีๆอ่ะ
ปรุงเรื่องแสง
ไม่ใช้เครื่องด้วย
ครับทางไก่เด็กฝึกงานยังไม่มาวะ
มาสิ้นเดือนเนี่ยเลยครับ
ผู้หญิงหรือเปล่า
ผู้ชายพี่โอ้ยถ้าผู้หญิงมาเนี่ยแหลมเลย
ผู้หญิงมาให้ทำกับข้าวให้แล้ว
ทำไมไม่เอาเด็กฝึกงานผู้หญิงอ่ะ
แผนก
จะได้พาประธานไปนั่งเฝ้า
อืม ขยันจนเนาะ